มันไปเลย โอ
มันบ่มีที่กูจอดแต่บ่ได้หรอก
้ มึงจะจอดทำไม
อู้มึงเห็นตึกแฝดนี่ไหมฮะ
เอ้ยเอ้ย มึงบินลอดมึงบินลอดนี่ดิมึงบินลอดนี่ดิ
ใส่สักหน่อยไหม เนี่ยมึงเห็นกูไปรอบไปนะฮะ
กูไม่เห็นว่ะ
อ่า เฮ้ยกูจะชนกูจะชนพีท อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะชนจะชน โอ้ขับยากจังสูเอ้ย
มันขับยากตรงไหนเนี่ยมันมีแค่ตึกเท่านั้นแหละไม่มีรถเลยเลย
โอ้ตึกเนี่ยลำบากกว่ารถอีกเนี่ย เนี่ยเอ้ยมันขี่รถสะพานเลยว่ะ เอ้ยมันขี่เครื่องบินต่ำเลยวะ
อ๋อแบบกลัวตกลงมาจะได้ไม่เจ็บไง
หืมระเบิด เหมือนมึงนะระเบิดเลย
<laughs> ขับหอไปตำกำแพง <laughs> ต่ำ โหดเลยอันนี้โหดจริงอันนี้โหดจริง
อ๋อ นี่เขาขี่ข้างบนดีอยู่ก็แล้วก็บอกขี่ ไปขี่อย่างบนถนนนะ
เฮ้ยระวัง RPG ไว้
อ๋อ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  ลงไปใส่เขาหน่อยวะ มันอีฮอตยังไง
โอเคมึงจอด
ถ้าดูแบบว่าที่ถึงแล้วนะ
จอดบนตึกเลยจอดบนตึกไว้
หาที่จอดเลย
จอดบนตึกไว้
เดี๋ยวเราโหดอยู่แล้วเราต้องทำให้มันนิ่งๆก่อน เฮ้ยผู้อุ้ย เจ็บขี้
อ้าวจอดได้แล้วอ้าวจอดได้แล้ว
โอ้ผู้ที่มันยิงกู
เอาหู โอ้โหเอา RPG ยัดกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูลงมาแล้ว
โอเคกูได้มาแล้วกูได้มาแล้ว
เอา ว่ามันจะยิงทำไมเนี่ย เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จอดไปได้จากเครื่องมึง
เฮ้ยนี่โหดจริงเลยเฮ้ยมึงดูตอนมันโดดลงฮอดิโคตรเท่
เอ้า มันจอดได้แล้ว
มึงรีบเข้ามาในร้านมึงรีบเข้ามาในโรงงานดิเร็ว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 กูจะโอ้
เอ้า เอ้า โอ้หัวแตก หัวแตก ไอ้กูหัวแตก
เติ้ลมึงมาหากูเร็วๆเข้ามึงอ่ะ มึงอยู่ไหนนะ
เอ้ยเดี๋ยว เออเดี๋ยวถามดีว่ะกูจอด ไอ้กูจอดข้างบนแล้วกูลงยังไงวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยโหดว่ะ พีทกูจอดบนดาดฟ้าแต่กูจะลงยังไงกูถามมึงดิ
ไหนมึงอยู่ไหน
โอมีทางให้ลง
ริวๆ มึงวิ่งเลยมึงวิ่งมาเลยแล้วมึงโดดลงเลยมึงโดดลงเลยบ่ตายบ่ตายโดดลงมา
ดาดฟ้าเลยเนี่ยกูจะลงยังไงเนี่ย โอ้
กูก็โดดลงจากหอเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้จริงอ่ะ
ริวๆมันให้ตามคนเนี่ย
โอเค
มึงเห็นไหม mission จะผิดพลาดมันจะเสีย mission อีกเนี่ย
จะตายห่าแล้วเนี่ย เอ้ากูจะตายแล้วกูหน้ามืดว่ะพีท เฮ้ยพีทกูหน้ามืดว่ะ
เออมึงไม่ตายหรอกเทิร์นมึงรีบมาช่วยกู
โอ้ยคอตายเลยแต่มึง
โอเคเสร็จแล้วกูฆ่ามันละกูฆ่ามันละ
มึงอยู่ไหน
กูฆ่ามันละ
เออจบ ร้อย
โอ้คนอย่างขับหอมาเป็น อะไรวะเนี่ย
มึงอย่าพูดมึงอย่าพูด
เอ้ยนาโชโอโตนะไหม
เฮ้ย มิสเตอริโอนี่ว่า
<laughs>
เลมิสเตอริโอ
อ๋อเลมิสเตริโอ เนี่ยผู้นำแก๊งอะ สีฟ้ากับสีแดงไง เล่นเราอะ
อ๋อมันรวมเราแล้วเนี่ยมึงเห็นกูบอก
เอ้ยโหดโหด
ยิงหัวแตกเลยนะ นี่
นี่อะเนี่ยโคตรเท่อะ
ยิงหน้าจอให้ดู หน้าจอกูแตกอ่ะ
เออเปลี่ยนอีกแล้วจอมึงอะจอมึงอะเปลี่ยนอีกแล้ว
เอาได้ตังค์เว้ยได้ตังค์เว้ย เออจอมึงแตกว่ะ
เออกูก็แตกว่ะ
ฮะ